It's now or never. Let's go. Make no excuses now. I'm talking here and now. I'm talking here and now. Let's go. Your time is running out. I'm talking here and now. I'm talking here and now. It's not about what you've done, it's about what you're doing. It's all about where you're going, no matter where you've been.
เบอร์สามกันเลยเหรอ
สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับโบรสนะครับ กับคุณยูคุณป๊อปแล้วก็น้องคิดนะครับผมสวัสดีครั
สวัสดี
บ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับผมมาอยู่กับ
เบอร์สองครับเบอร์สอง
เบอร์2นะฮะมาอยู่กับ mission
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Heist นะครับ กับ GTA
ของผมไม่รู้เบอร์ไหนแล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
V นะฮะ ครับผมนะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเบอร์ไหนดี
เออตะกี้ผมเบอร์อะไร
เมื่อกี้เบอร์อะไรก็
เบอร์ว่ารักแถบอะ
เออเบอร์ว่ารักแถบอ่ะ
ไม่รู้นะครับไปดูคลิปที่ไปดู part ที่แล้วนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าใครรู้ว่าใครเบอร์เท่าไหร่บ้างนะครับ
ไปที่เบอร์หนึ่ง
คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะฮะ
เบอร์ว่ารักแถบ
เบอร์ว่ารักแถบน้องคิดใช่เบอร์รักแถบครับผมจำได้เลยนะฮะ
ทุกเบอร์ผมต้องเบอร์ว่ารักแถบเท่านั้นนะ
ใช่ เป็น Pacific Standard Job นะฮะ
แบบว่ารักเธอฮ่อ
ก็เลยทีเดียว เดี๋ยวมาดูกันนะว่า mission นี้คือ mission hack นะครับที่ผมจะ
อ้าว
เป็น mission ต่อไปนะครับสำหรับ part นี้นะครับ
ง่ายกว่าปอกกล้วยเข้าปากอีก mission นี้
ใช่ครับ mission hack ง่ายมากนะครับที่ผมจากที่
โอ้
ดู
Ah, good, good, good.
เรตติ้งนะเขาบอกว่า mission hack เนี่ยแค่เดินไปเฉยๆไม่ต้องพกอะไรไปก็ไป
Yes, you're doing good. Just
ได้นะครับเดินไปเฉยๆเลยฮะ
three more little tasks to perform.
นะไม่ต้อง รีบครับ
We should be good to go. First, we're going to need some hacking equipment, the kind that nobody makes, and the sets that are in existence are all traced. So we'll need to rob it from someone who won't mention that it's gone missing. Bank robbers! <laughs> These guys. Now they've
โหล
set up a warehouse
โหล
behind Vinewood Boulevard, and we
อย่าง เงียบสิใจคอไม่ดีเลย
ฟังไอเลสเตอร์มันแพมอยู่
some of the same ideas we are. Now, I recommend that you get the same van they have and switch out the equipment. And that way, when you make the run,
ใครเขา เอาเกาะมาข้างนอกอะนั่นอื้อหือ
they'll go chasing after their own van, and one of you can get away clean with the equipment.
น่าเกลียด
ลืมถอดไว้
And at the same
เลย
ลืมถอด
time, we'll need
กลัวไม่รู้กลัวไม่รู้
these thermal charges for the first vault door.
กลัวไม่รู้ว่าใส่เกาะ
กลัว
Merryweather,
ไงกลัวแบบโจรมันจะยิง
กลัวไม่รู้ว่าเคยมีเกาะ
acquainted.
กลัวไม่รู้ว่าเคยมีเกาะ
Regular contract to carry explosives across the city for a mining company.
แบบใส่ อย่างนี้เหมือนให้โจรมันยิงถูกขึ้นอ่ะ
You will attack the convoy in Calafia Bridge,
โจรบอกกูไม่ยิงตัวแล้ว กูยิงหัวเลย
take the charges from that shipment. Lastly, we're going to need some bikes.
Fast ones. Really, really fast ones. <laughs> And
แพม
I've sourced
จะแพร่มไหนหนังจะนอนอีก เอาเลื้อยเลื้อยเอาเลื้อยเลื้อยเลื้อย
some very, very bikes.
เลื้อย
They're currently being
สบายเหลือเกินเนาะ ชีวิตนี้
borrowed from the manufacturer by a
ใครมียานอนหลับไหมผสมให้มันกินกับน้ำเปล่าเลย
bikers lives out in
หลับเสร็จแล้วก็ทืบคาตีนอย่างนี้เลย
Sandy Shores and Alderney and
ดูท่าเดินก็รู้อะ
all the corners of the country that are still <laughs> living in the past. Anyway, get all that done,
พุงก็ย้อยไม่ออกกำลังกายเลย
and we'll be good to go. Okay, bye.
โอเค เรามี
มาแล้ว
mission ให้เลือก3 mission นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่เป็น mission แรกที่3ก่อนละกันเป็น hack นะฮะ เข้าไปเลยครับ เราจะไม่ข้ามขั้นนะครับ
จริงๆผมว่ามันไม่ได้เรียกว่าข้ามนะมันเหมือนกับว่า ทำแผนนู้นก่อน
มาเป็น choice เลยฮะ โอเค เหมือนเดิมนะครับ hard นะครับ
มันวางแผนไง
นะฮะ hard นะครับผม
อันนี้เหมือนให้เราไปสลับ อะไร สลับตัวแฮก
ใช่ฮะ ไปสลับตัว hack นะฮะ
กับของโจรมั้ง
เพื่อความสนุกของเรานะครับ Transporter ผมเป็น Transporter ทั้งนั้น Decoy
ผมเป็นให้เปล่า
มา เดี๋ยวผมไปอยู่ใน Decoy นะครับ ดอยคีนะฮะ
โอเค
เดี๋ยวผมไปอยู่ดอยคีให้นะครับผม
ดอยคำนะครับอร่อยยอดเยี่ยม
ดอยคำนะฮะ ถ้าดอยคำที่ผมแนะนำนะครับ ถ้าใครจะทำสปาเกตตี้นะฮะ ผมแนะนำดอยคำที่เป็นรสมะเขือเทศนะครับ เขาไม่ผสมน้ำเลยครับ เป็นเนื้อมะเขือเทศเต็มๆครับ นะฮะ
อร่อยนะครับสุดยอดรสชาติ
อร่อยครับผม ผมนี่กดไลค์เลยฮะ นะ
ไปดูแป๊ะดูดแหนมครับ
อ๋อ หลังจากที่คุณ
เกณฑ์สาม
<laughs> เห็นคุณยุนเขาเลือกหน้ากากกลัวไม่ถูกใจเดี๋ยวผมไปเลือกให้ก็ได้นะครับคุณยุน
ไม่ต้อง
<laughs> นี่เขาคนทางประเทศเราคุณยุนคนเดียว
โอเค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 
<laughs> คิดว่าคุณยุนจะใส่เสื้อกล้ามไปแบบ part ที่แล้วหน่อย
ไม่ต้องละ
<laughs> อย่า ไปครับ hack ครับ อย่าลืมนะครับ hack นะฮะ2 เม็ดบาทนะครับ ช่วงนี้น่าจะมีหลายรสอยู่นะ ผมก็ไม่ติดตามเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูอีกทีหนึ่งตามร้านค้าทั่วไปนะครับเซเว่นก็ได้ฮะ
กินแล้วอย่าเพิ่งทิ้งซองนะครับเขียนชื่อที่อยู่หลังซองส่งไปที่บ้านคุณโบ๊ท
ครับผม ครับ ใช่ครับ ส่งมาที่ BoatCastGaming นะรหัสไปรษณีย์ 4445500 นะครับ นะฮะ ที่อยู่นะครับจะเป็นบ้านเลขที่ 111/2 นะฮะ ซอย 1 นะครับ อำเภอนะอำเภอลอสซานตอสนะครับ จังหวัดลอสซานตอสนะฮะ คุยกันได้ครับผม ส่งมาเลยครับผม เอ้ยกูว่าทุย โอเค เราต้องไปที่จุดสีน้ำเงินครับ
จุดยุทธศาสตร์
จุดยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่นะฮะ
โอ้
ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวครับ
ความมั่นใจเด็ดเดี่ยว
<laughs> เชดมอนอ๋อยังอ๋อยังเฮ้ยรู้สึกว่าสำหรับ mission ที่เป็น heist ที่5เนี่ยเรายังไม่ได้ยินคำว่าเชดมอนกันเลยนะครับเดี๋ยวจะได้ยินเร็วๆนี้ครับคำว่าเชดมอนนะฮะ
ผมเบื่อกับคำว่าเชดมอน
<laughs> อย่าเพิ่งเบื่อทีล่ะ
หนูจะไม่ยุ่งกับคำนี้
<laughs> เชดตามอนเลยนะเฮ้ยเรามาบ้านเลสเตอร์ว่ะไปที่แวนครับ
แอน
เย่
นี่ครับรถตู้คันนี้ครับ เดี๋ยวพอเล่นจบนี่มันปลดล็อกเลยนะคันนี้อ่ะ
เฮ้ยโอ้โห รถตู้คันนี้ปลดล็อกด้วยครับไปฮะรออะไรอยู่
ตึ๊ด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 
ไปครับไปไปวันนี้นะครับไปวันนี้นะครับ ไปฮะไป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  ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
ข้างหลังเต็มข้างหลังเต็ม
พี่
เอาข้างหลังเต็มอีกแล้ว
เดี๋ยวพี่โบ๊ทดูข้างหลังไว้นะเฮ้ยข้างนอกมีอะไรหรือเปล่า
เชดมอน
ไม่น่ามีอะไร
เฮ้ย
ปิดปิดปิด
เฮ้ยเดี๋ยวใครเขาเล่นใครเขาดูคลิปอยู่ข้างในอ่ะ
ไม่ไม่ไหนอ่ะเปิดให้ดูไม่เอาปิดดีกว่า
นี่เขาดูคลิปกันอยู่ข้างในไม่แบ่งกันเลยอ่ะคุณป๊อปไปเอา
อ่ะเปิดให้ดูนี่เปิดปิดดีกว่า
เดี๋ยวเปิดไปเปิดมาประตูหลุด
เปิด
ประตูหลุดแล้ว mission fail <laughs> มีเวลา1ไม้นะครับจะเพิ่งเปิดประตูเลยเอ้ยเอาแล้วโดนแล้วโดนอะไรอ่ะ
ว้าว ล็อกล็อกล็อก นี่ครับปืนนี้ครับเดี๋ยวโคตรเดี๋ยวอยู่ไหนวะ เอาเลย ไอ้มันต้องปืนนี้นะครับเป็นหนึ่งเดียว
เอ้ยใครเปิดประตูเดี๋ยวประตูหลุดเมื่อกี้เฉียวหลังรถไปคันหนึ่ง
ปิดปิดปิด
<laughs> ประตูหลุดขึ้นมา
เลยเลยเลยอ้าวไม่ต้องไปทางนี้นะ
ยัง
เปิดดีกว่าปิด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันไม่มีแอร์อะต้องเปิดอ่ะ
ไม่มันร้อน
เฮ้ย
ไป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  เฮ้ยรถมันหนักอ่ะใครก็ได้ลงสัก2คนได้ไหมอ่ะ
เออเดี๋ยวเขาวิ่ง
รถเนี่ยเร่งไม่ขึ้นเลยเนี่ยเร่งสุด
ได้ได้ได้ไม่มีปัญหา
มันจะไล่เราลงแล้วอ่ะ
เร่งสุดๆแล้วเนี่ย
เดี๋ยวลงไปเข็นให้
<laughs> เฮ้ยเร่งสุดๆเลยเนี่ยไม่แรงเลยอะไรวะ
เฮ้ยแต่มันสวยนะ พี่จอดไหนนะให้จอดจุดสีเหลือง
ไม่ต้องไปยูเทิร์นก่อน
อือหือ
เฮ้ยไม่ใช่ดิ
พี่เล่นเกม GTA อยู่หรือเปล่านี่ฮะ
โอเค ไงต่อ take out
ไปดีกว่า ไปดีกว่า
rival high school นะฮะ เราต้องยิงครับรอบนี้ต้องยิงฮะ
เขาบอกใส่หน้ากากด้วย
ไปด้านหลังอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้ามันมีอยู่ข้างบนหัวผมตัวนึงวะเนี่ย
ใช่
ใช่
ระวังโดนนะระวังโดนนะ
ยิงให้แล้ว
โอเค ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่โบ๊ทระวังตัวนั้นยิง
โอ้ยชิบหายแล้วกูจะขึ้นกูจะลงกูไม่ได้ขึ้น เดี๋ยวแป๊บนึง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  เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้
ไม่ครับในซอก ใน
แม่งไม่โผล่มาโอเค
ซอกรถ อยู่ตรงไหน
โอเคเหลืออีก3ตัวครับระวังนะ
มันไม่โผล่มาเลย
เฮ้ย
เฮ้ยระเบิดระเบิด
ระวัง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 เพิ่มเลือดด้วยเพิ่มเลือดด้วย
ไม่อะไม่ได้โดน ระวังนะมันยิงอ่ะ
เมื่อกี้ตรงรถผมยิงไปคันนึงแล้วผมยิงโดนตรงรถไปคันตายไปแล้ว
ใครจะวิ่งไป พี่โบ๊ทตรงนั้นน่ะมันน่ะตรงรถตู้ที่เราต้องไปเอา
ของพี่มันมองไม่เห็นอะเดี๋ยวหาตำแหน่งก่อน
ใช่พี่โบ๊ทมองไม่เห็นหรอก
เดี๋ยววนไหนวะ
ลองวิ่งไปแอบกล่องดีไหมเนี่ย
อย่าเพิ่ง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 เสี่ยงอย่าเพิ่งเสี่ยง
เออ
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งเสี่ยงอย่าเพิ่งเสี่ยง
โอ้โหพี่คิดดูมันยิงนัดเดียวเกาะรถเอ้ยเกาะรถทั้งหมดเลย
โอเคเหลือตัวเดียวครับพี่เคียวอย่างนี้ละเหลือตัวเดียว โอเคมันตายละ
โอเค
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบหมดยังหมดยังหมดนะหมดนะโอเคหมด
Now for the bait and switch. Move the equipment into our van.
มีเกาะให้เก็บไหมครับมีเกาะให้เก็บเก็บไปนะ โอเครอน้องคิดเขาเข้าไปในรถตู้นะครับ
รถตู้มันจะมาจอดที่
เดี๋ยวทุกคนหลบก่อนนะครับระวังชนกันนะเดี๋ยวชนกันตายขึ้นมางานเข้าเลย หลบมาก่อนครับหลบมาก่อนครับ โอเคเอารถเข้าไป โอเครอละ ย้ายข้อมูลครับเซิร์ฟเวอร์มาใส่เครื่องนี้ครับ หาดิ โอเคถอดสายแรงก่อนครับ โอเคเครื่องนี้แหละ 1U นะฮะ โอเคยกไปค่อยๆยกนะโอเคใส่ เสียบแรงยังไม่เสียบแรงนี่ครับไปเลยฮะกลับบ้าน รอครับรอเซิร์ฟเวอร์ move เสร็จก่อนครับตอนนี้กำลังข้อมูลกำลังย้ายอยู่ครับ
Okay,
โอเคขึ้นไปรถสีดำครับ
our van and bringing it to Paige.
รถตู้สีดำครับ
The rest of you are waiting in the alley, taking anyone who shows up on a wild goose chase in the other van.
โอเค หนีจากบริเวณนี้ครับหนีจากนี้หนีจากที่นี่ด่วนครับด่วนครับด่วนครับน้องคิดไปยัง
แล้วที่ล่ะ
เอาพี่ไปเลยไม่เกี่ยวกับผมพี่
ไปเราไปเราต้องหนีครับเราต้องหนีเราต้องหนีด่วนครับด่วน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 
ไม่ไม่ไม่ผมต้องไปคนละคันกับพี่
โอเคโอเคโอเค ไปฮะเฮ้ยออกขวาเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ว่ะต้องลงยิงไหมเนี่ย
Shit, pickups incoming. Lead the crew away from the van with their equipment in it.
ต้องลงยิงไหม เนี่ย
Take them out to Vespucci. There's an alley
โอเคไปที่สีเหลืองเลยครับ กด X ค้างด้วยกด
If he torques the van, they might think it's a gang thing.
X ค้าง ด้วย ไปเลยฮะไปเลยฮะยาวๆครับห้ามเบรกครับ
โอเค เออผมต้องเอารถตู้สีขาวไป
ไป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  ไปเลยครับไปเลยครับเหยียบยาวๆเลยครับ ข้างหน้าไม่น่าจะมีนะไม่น่าจะนะฮะ คาดว่านะครับ
อืมไม่น่าจะเหรอ
เพราะว่า
ทางมันยาวเงี้ยมันน่าจะมีอะไรโผล่มาปาดหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ชาตอนนี้อยู่ประมาณ1ไมล์ครับอีก1ไมล์อย่าเสียหลักไปยาวๆเลยครับ ประคองไว้เลยครับ ยังโล่งอยู่ครับทางโล่งอยู่ โอเคข้างหลังมาครับระวังด้วยไปเลยครับไปยาวๆครับ กด X ค้างถ้าเป็นไม่ได้กด X ค้างเลยนะครับ ข้างหน้ามาครับหลบดีๆ โอเคไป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 ไม่ต้องสนใจครับไปเลยครับ รถเยอะครับมันมาเยอะมันมาเยอะขวาครับขวาขวาโอเค เดี๋ยวซ้ายหน้าครับ ซ้ายหน้าครับซ้ายหน้าโอเคตรงยาวๆครับตรงยาวๆไปเลย ใกล้ถึงเป้าหมายแล้วครับ อีก4ไมล์อีก 0.4 ไมล์ครับ โอเคไปครับไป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  เหลืออีก2แยกครับ มันยังจี้ตูดไม่อยู่ครับ ตรงไปก่อนครับตรงไปก่อนเลี้ยวซ้ายครับ โอเคไประวังนะฮะกด X ค้างไปด้วยครับโอเค เลี้ยวขวาหน้าครับตรงแยกเล็กหน้าครับซอยเล็กครับขวาขวาขวาโอเค เลี้ยวซ้ายหน้าครับ ไปตรงอีกตรงอีกตรงไปก่อนตรงไปก่อน
หมดแล้วมันหมดแล้ว
โอเคซ้ายครับเข้าซอยเมื่อกี้เข้าซอยเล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 ย
อ้าวเหรอ
เข้าซอยเล็กครับซอยเล็ก
นี่เหรอ
แล้วมันจะเอารถมาขวางหาพี่เหมือนกันนะ
โอ้โห
ต้องเข้าตรงเมื่อกี้ถูกแล้วคุณป๊อปตรงที่รถขวางอ่ะ เอาตรงไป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 เลยตรงไป
นี่ไง
ตรงไปเลยตรงไปเลย
ตรงไปตรงไป ใครขับอ่ะคุณยืนเหรอ
ตรงไปเลยเลี้ยวขวา
ผมเองผมเอง
โอเคโอเคโอเคตรงไปเลี้ยวขวาโอเคแต่ละฮะเลี้ยวซ้ายครับ โอเคเรียบร้อยฮะ complete เหลือน้องคิดรอน้องคิดครับ
อืมรอทำไมผม
ทำลายรถสีนี้ครับทำลายครับ
เสร็จแล้ว
เขาบอกให้ทำลาย
เอา stick bomb ติดไว้เลยฮะ
รถดำ
เอาเลยครับผมเปลืองระเบิดเงินยิ่งไม่ค่อยมีอยู่
เอานะเอาหลบไปไกลครับหลบไปไกลครับหลบไปไกลหลบไปไกลหาที่หลบด้วย พังไหม โอเคเรียบร้อยฮะ mission fail
Mission fail.
อ๋อ <laughs> โอเค
อ๋อ
ต้องคิดจะแพลตินัมไปเลยครับ ได้ job point มา 15 แต้มนะฮะ
ว้า
บางคนอาจจะถามว่า job point คืออะไรนะครับคือ job point นั่นเองฮะก็คือว่าถ้าเกิดว่าเรายิ่ง job point เยอะเนี่ยพวกภารกิจดีๆนะมันจะมาเรื่อยๆนะครับ มันจะแจ้งส่ง SMS มานะฮะ
จริงเหรอ
ใช่ SMS นะฮะก็เช่นดูดวงนะครับดูดวงฟรี15 วันนะครับ ก็กดตอบรับไปอะไรประมาณนี้นะฮะ <laughs> โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะชมกันต่อคลิปหน้านะครับผมคุณยืนคุณป๊อปน้องคีนะครับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ